ถ้าเธอไม่ไปกับฉันเนี่ย ฉันคงต้องปล้ำเธอนะ ก็ยัง เดี๋ยว จะไปหรือไม่ไป
ไม่
ไป
ไปแล้วไปแล้ว
สวัสดีค่ะ พวกเราแฟนคลับตูมตามค่ะ ได้ชมแล้วฟินมากอยากเป็นกอย่าสุดๆ <laughs> น้องแสดงน่ารักมากค่ะ โดยเฉพาะบทแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กค่ะทำได้ดีเกินคาดกว่าที่หวังไว้ด้วยส่วนตัวคิดว่าเขาเป็นพระเอกเหมาะนะพระเอกปะ
พระเอกค่ะ ต้องพระเอกค่ะ
พระเอกค่ะ เล่นแบบพระเอกแบบกวนๆนะคะแบบซาดิสซาดิสอะไรเงี้ยแสดงออกไม่เก่งอะไรเงี้ย แบบ
ตบจูบเหรอ
แบบร้ายๆบทร้ายๆอ่ะ
ตอนนี้ก็ตบจูบแล้วนะ
เฮ้ยน้องแสดงได้ดีนะโอเคเราว่าเราบทนี้น่าจะเหมาะกับเขาอ่ะ
โอ๊ย นี่เธอ กอย่าเธอฟื้นแล้ว
เป็นพิธีกรเพราะว่า
แต่อยากให้เป็นตลกค่ะ เพราะแบบว่าเขาตบมุกเก่งมาก
ใช่จริงๆตูมตามเป็นคนตลกอะค่ะหัวเร็วด้วยถ้าเขาเจอคนที่เขาสนิทสนิทอะเขาจะเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากให้ทุกคนลองติดตามนะคะ เป็นผลงานเรื่องแรกของตูมตามนะคะ ว่าอยากให้ทุกคนดูว่าพัฒนาการของน้องเป็นยังไง รับรองทุกคนไม่ผิดหวังค่ะ
เป็นละครเรื่องแรกมันอาจจะยากนิดนึงนะคะเชื่อว่าเขาทำได้เพราะเขามีความพยายามและความตั้งใจแล้วก็พวกเราแฟนคลับทุกคนนะคะจะเป็นกำลังใจให้เขาและหวังว่าจะมีเรื่องต่อต่อต่อไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวเรื่องเดินมาเร็วมากนะคะถ้าไม่รีบดูอาทิตย์หน้าจะจบแล้วนะคะ
ไม่ได้ขอให้รักแค่
สวัสดีครับตูมตามนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Song Network ครับ วันนี้ตูมตามจะมาพูดถึงพี่ๆแฟนคลับนิดนึงครับ เรียกว่าเป็นการใช้ชีวิตร่วมกันมา 2 ปีแล้วนะครับ ที่แบบว่าเรารู้จักกันมาตั้งแต่วันที่ตูมตามยังเป็นบักตูมตามคนเดิมเล็กๆน้อยๆอยู่ที่ยังไม่มีงานอะไรขนาดนี้ แต่ว่าพอวันนี้เนี่ยมีโอกาสได้ทำงานที่ดีขึ้น ร้องเพลง มีโอกาสได้เล่นละคร มีโอกาสได้เจอกับพี่ๆแฟนคลับเนี่ยนะครับทำให้ชีวิตนี้มันพัฒนาและมันดีขึ้น แล้วก็อยากจะขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่อยู่ด้วยกันมาท้อแท้บ้างบางทีก็จะมีปัญหานู่นนี่นั่นเกิดขึ้น ยังไงก็ขอบคุณที่อดทนและผ่านด้วยตรงนั้นมาด้วยกัน แล้วก็วันนี้ครับผมปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะเป็นเรื่องแค่เล็กน้อยนะฮะที่จะทำให้เราแบบไม่มีทางหวั่นไหวที่จะเลิกรักกันได้แน่นอน ชอบไหมครับละครเรื่องแรก
ชอบค่ะแล้วก็ยินดีกับเรื่องแรกด้วยนะอยากให้ตูมตามมีเรื่องต่อๆไปด้วย
ว่ายังไงนะครับ
อยู่กับพี่บอยอะดังแน่เลยเล่นเรื่องแรกก็เจ๋งนะ
นะครับ
ดูแลสุขภาพด้วยนะ
อะไรนะ
ดูแลสุขภาพด้วยนะ
ขอบคุณครับ
ตราบที่เมฆฝนยังไม่พ้นไป ขอเป็น
เอาละครับวันนี้ก็อยากจะขอบคุณนะครับพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนนะครับยังสวยยังหล่อทุกคนเลย <laughs> ก็อยู่อย่างนี้กันไปนานๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตูมตามก็ตั้งใจครับตั้งใจทำงานดีๆให้ทุกคนได้ชมนะครับ
พวกเราจะเป็นกำลังใจให้ตูมตามตลอดไปนะโอเคสู้ๆ
ปกติเขาก็ไม่พูดดีขนาดนี้นะฮะคนนี้โอเคบ๊ายบายครับบ๊ายบาย